มันอาการมัน มันเริ่มมันเริ่มหายดีขึ้นแล้วครับผมมันเริ่มยุบลงไปหาหมอบอกบอกว่ามันจะยุบเองถ้าไม่ยุบ วันที่เจ็ดก็เลยบ่ได้เจาะนะครับ แต่หมอก็บอกว่าไม่อันตราย ยูฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับผม ขออนุญาตแต่งหน้าไปนำสนทนาไปนำด้วยครับพี่น้องมีเอียงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ด้วยความมาเหตุเอียงหลายอย่าง ถ้าสิตั้งใจมาไล่นั่งเว้ากับพี่น้องอย่างเดียวเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก มันก็จะหาโอกาสแบบนั้นได้ยากมันก็เลยแบบต้องได้ไลฟ์แล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับแต่ส่วนมากผมก็สิมาไลฟ์เวลา แต่งหน้าแต่งตัวประมาณนี้ครับพี่น้อง ไปกำลังเดินทางมาเดินทางปลอดภัยนะครับเมื่อคืนนี้ขอบคุณพี่น้องพัทยานะครับ ประมาณรวมหกบ่ต่ำกว่าหกพันกว่าคนนะหนาเวทีอยู่พัทยา เยอะกว่าทุกรอบที่ที่เคยมาเลยครับพัทยา ปกติเขาเคยมา ตั้งวงมาเนี่ยเคยมาวิกแตกอยู่สมัยก่อนเนี่ยอยู่อ่าสี่แยกคลองตันแล้วก็อยู่บางบอน ที่ได้คนแบบ ได้คนเกือบหมื่นหมื่นขึ้นอย่างประมาณแต่พัทยาบ่เคยหลายสุดก็สิได้อยู่ประมาณ สามสี่ พันนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็สิอยู่ประมาณ สองพัน สามพัน เนี่ยอันนี้คือความจริง บ่ได้อุปโลกเลย <laughs> บ่ได้อุปโลกว่าวิกแตกวิกหยังเพราะว่าผมก็สิเว้าตามจริงคนเยอะคนน้อยเราก็ถ่ายภาพให้เห็นตามบรรยากาศจริง ถือว่าแบบ สร้างสถิติใหม่นะครับ หกเจ็ดพันกว่าคนนะ ผู้จัดเขาเพิ่น ได้เงินไปเลยล้านกว่าบาท ไม่รวมค่าเก้าอี้ไม่รวมค่าเครื่องดื่มค่าบัตรเมื่อคืนสองร้อยยี่สิบ ก็ได้เงินล้านกว่าแล้วนะ จ้างเขามาสี่คืนรอบนี้สมมติว่ารอบนี้สี่คืนนะ คืนละสามแสน ปกติเรารับวัดนะราคาตั้งต้นตอนนี้ของคณะใจเกินร้อยสิอยู่สามแสนสามหมื่นบาทบวกลบนะถ้าเดินทางหรือวันเสาร์อาทิตย์หรือวันสำคัญก็จะบวก หรือคันเดินทางไกลเกินสองร้อยกิโลขึ้นไปเขาก็สิบวกเพิ่มแต่ว่าราคาตั้งต้นสิอยู่สามแสนสามหมื่นบาท นะฮะอาจจะบวกสามแสนห้า สามแสนหก สามแสนเจ็ดแล้วแต่นะ หรือเจ้าภาพที่ เคยเพิงผ้าใส่เพิ่นเคยเพิงผ้าใส่เพิ่นเคย เพิ่นสนับสนุนหรือให้โอกาสพวกเขามาตลอดจ้างทุกปีจังซี่นะครับมีเครดิตต่อ ก็จะราคา ที่สามแสนก็มีอันนี้คือเล่าความจริงให้ทุกท่านฟังว่าที่รับสามแสนทุกงานมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะต้นทุนมันสูงนะครับค่าใช้จ่ายการทำวง แต่ว่าของพระประแดงโปรโมชั่นคือเขามาเขาเหมาปีหนึ่งประมาณสามสิบคิวยี่สิบห้าถึงสามสิบคิว เลย ค่าจ้างก็จะอยู่ประมาณสามแสนนะครับเพิ่นกับมีติปมียังไงเวลาเพิ่นได้คนหลาย นะอย่างเช่นเมื่อคืนนี้อ่ามันใช่ไหมฮะ <coughs> สี่วันก็ สามสี่สิบสองละหนึ่งล้านสองแสนบาทเมื่อคืนนี่เพิ่นเก็บบัตรได้แล้วล้านหาเพิ่นได้ทุนละอีกสามวันนี่เพิ่นเก็บเอาแต่กำไรเลย